สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมา แนะนำระบบลางานออนไลน์นะครับ ในระบบนี้ครับใช้ได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์จำลองแล้วก็บน host จริงนะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาแนะนำบน เซิร์ฟเวอร์จำลองโดยใช้ XAMPP นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกก็เข้ามาล็อกอินแอดมินก่อนนะครับ แอดมินทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่จะมาดูแอดมินทำอะไรได้บ้าง อันนี้มาดู dashboard กันดีกว่าครับ dashboard ก็จะมีฝ่ายกี่ฝ่าย มีกี่แผนก มีพนักงานกี่คน แล้วก็มีลางานกี่คนนะครับ พนักงานตอนนี้ก็มี 1 คนครับ ก็คือแอดมินนั่นเองนะครับ แค่คนเดียวตอนนี้ แอดมินทำอะไรได้บ้างครับ ก็สามารถทำได้ทุกอย่างครับ เพิ่มข้อมูลฝ่าย เพิ่มข้อมูลแผนก เพิ่มข้อมูลพนักงาน ดูการลางานของหัวหน้าแผนกและหัวหน้าฝ่ายนะครับ แล้วดูการลางานทั้งหมดนะครับ ก็พูดง่ายแอดมินทำได้หมดนะครับ คราวนี้มาดูขั้นตอนการทำงานกันดีกว่านะครับ ขั้นตอนการทำงานเนี่ยเราก็ต้องมาเพิ่มข้อมูลแผนกกับข้อมูลฝ่ายก่อนนะครับ คราวนี้เรามาเพิ่มแผนกก่อน นะครับ คราวนี้ที่จริงแล้วเราจะเพิ่มข้อมูลฝ่ายหรือเพิ่มอะไรก่อนก็ได้นะครับ เนี่ย สมมติว่าเราเพิ่มแผนกไปนะครับ เช่น แผนก store นะครับ หัวหน้าแผนกเป็น อย่างอื่นก่อนแรกเลยนะครับ เราก็มาเพิ่มข้อมูลฝ่ายก่อนนะครับ เราก็เพิ่มฝ่ายไปนะครับ สมมติว่าเป็น ฝ่ายวิชาการนะครับฝ่ายวิชาการ ให้หัวหน้าฝ่ายเป็นแอดมินนะครับ ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันการเพิ่มครั้งแรกนะครับ เดี๋ยว ค่อยมาแก้ไขทีหลังนะครับ มีฝ่ายวิชาการ มีฝ่ายปกครองสมมุตินะครับ ขึ้นมา แล้วแต่ที่ทำงานจะมีฝ่ายอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ใส่เข้าไปนะครับ มีแผนกอะไรบ้างนะครับ มี แผนกช่างยนต์แล้วกันนะครับสมมติว่าเป็นโรงเรียนแล้วกัน อยู่ฝ่ายวิชาการ หัวหน้าแผนกก็เลือกเป็นแอดมินไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง เพิ่มฝ่าย วิชาการอีกครับ มี แผนกบัญชีแล้วกันนะครับ ต่อไปก็ มีฝ่ายปกครองบ้างครับ อาจจะเป็นพัฒนาวินัย นะครับ แล้วก็มีฝ่ายกิจกรรมนะครับ แผนกกิจกรรมอยู่ฝ่ายปกครองด้วย แบบนี้นะครับ ก็ให้แอดมินเป็นคนจัดการเพิ่มฝ่ายเพิ่มแผนกไปก่อนนะครับ ในครั้งแรก ไม่ถึงว่าในครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง ต่อมามาเพิ่มข้อมูลพนักงานนะครับ ข้อมูลพนักงานก็จะมีแอดมินคนเดียวก่อนนะครับ ต่อมาเพิ่มพนักงานเข้ามาครับ ก็ใส่รูปภาพลงไปครับ ก็ใส่รูปภาพลงไปแบบนี้นะครับคำนำหน้าอาจจะเป็น นายสมชาย เงินติดล้อแล้วกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ใส่ไปนะครับ ใส่อีเมลลงไป ใส่ ID ไลน์ลงไปนะครับ ใส่ที่อยู่ ก็ทั่วๆไปครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ เป็นรหัสพนักงานนะครับสมมติว่าผมใส่ไปก่อนครับ 0001 อยู่ฝ่าย เลือกฝ่ายครับ ว่าเขาทำงานอยู่ฝ่ายไหนนะครับ สมมติว่าจะสายวิชาการแล้วก็เลือกแผนกเป็นช่างยนต์นะครับ ตำแหน่งเป็น หัวหน้าฝ่าย ความรับผิดชอบ ดูแลฝ่ายวิชาการ แบบนี้ครับ ก็เข้าสู่ระบบนะครับ เป็นผู้ใช้งานหรือเป็นผู้ดูแลนะครับ ก็เป็นผู้ใช้งานกดบันทึก ก็เรียบร้อยนะครับ ได้สมชายเป็น อยู่ฝ่ายวิชาการนะครับแผนกช่าง อยู่แผนกช่างยนต์นะครับ คราวนี้ก็ไปดูข้อมูลฝ่ายนะครับ ไปแก้ไข ก็ให้นายสมชายเนี่ยมาเป็น หัวหน้าฝ่ายวิชาการนะครับ นี่ครับเป็นหัวหน้าฝ่าย วิชาการ ต่อมาเราก็มาเพิ่มพนักงานอีกสักคนหนึ่งนะครับ ใส่รูปภาพไป นายเครื่องยนต์ไฮบริด ชื่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์สมมติว่าใส่ไปนะครับ อีเมลก็ใส่ไป 11ครับ รหัสพนักงานเป็น02แล้วกันนะครับเราเลือกฝ่ายไปครับ เป็นฝ่ายวิชาการเป็นแผนกช่างยนต์นั่นแหละครับ ตำแหน่งงานก็เป็นอาจารย์ เป็นหัวหน้า ช่างยนต์นะครับ 002เราก็มาได้ในช่างยนต์นะครับมาในเครื่องยนต์ไฮบริดมาครับ เป็น หัวหน้าแผนกช่างยนต์นะครับ นี่ครับหัวหน้าแผนกช่างยนต์ โอเคครับ เรียบร้อยนี่ครับ ต่อมาเราก็มาเพิ่มพนักงานธรรมดาครับ คนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในแผนกช่างยนต์นะครับเดี๋ยว เพิ่มมา1คน เรียกนาย สอนหนังสือ นายสอนช่างยนต์ โอเคครับใส่เบอร์ ใส่ อีเมลไปครับแล้วก็ใส่ที่อยู่ไป เป็น003นะครับ เลือกฝ่ายวิชาการแล้วก็ช่างยนต์ ตำแหน่งงานอาจารย์ เป็นอาจารย์ช่างยนต์นะครับ รหัสเป็น003นะครับ โอเคครับก็ครบแล้ว ก็มีอาจารย์ ใช่ครับมีอาจารย์ช่างยนต์พออาจารย์ช่างยนต์ อยากจะลางานใช่ไหมครับก็จะส่งไปที่หัวหน้าแผนก หัวหน้าแผนก นี่ครับหัวหน้าแผนกคือ002ถูกไหมครับพอหัวหน้าแผนกอนุมัติเสร็จก็จะส่งไปที่หัวหน้าฝ่ายให้อนุมัติอีกทีนะครับว่าจะลานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลางานกันตาม step นะครับ เดี๋ยวออกจากระบบก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าแอดมินอีกรอบหนึ่งนะครับเข้าแอดมินมาอีกรอบหนึ่ง เห็นครับก็จะมี2ฝ่าย คือฝ่ายวิชาการกับฝ่ายกิ หรือแม้ฝ่ายวิชาการกับฝ่ายปกครองนะครับมีพนักงาน4คนถูกไหมครับมี4แผนก แล้วก็มีลางานศูนย์อยู่นะครับ ต่อมาก็เข้าไปที่ พนักงานธรรมดาก่อนนะครับก็คือ003นะครับ ก็จะมีข้อมูลทั่วไปนะครับ เข้ามาก็จะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะครับก็คงไม่ได้เปลี่ยนอะไร คราวนี้มาลางานนะครับก็เพิ่มการลา นี่ครับก็มีลาอะไรบ้างนะครับเช่น สมมติว่าลาพักร้อนนะครับ ไปเที่ยว กับครอบครัว นะครับ วันเดือนปีที่ลานะครับ ลา29นะครับจนถึงวันที่31ก็กดบันทึกครับรอหัวหน้าแผนกอนุมัติ นี่เห็นไหมครับก็จะขึ้นว่ารอหัวหน้าแผนกอนุมัติ คราวนี้ก็ออกจากระบบครับ ไปให้หัวหน้าแผนกอนุมัติ นี่ครับ เห็นไหมครับก็จะมีคำว่าเนี่ยนายสาวช่างยนต์มาขอลางานนะครับ อนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับส่วนอนุมัติปุ๊บ นะครับอนุมัติเรียบร้อยแล้วหัวหน้าแผนกเองก็สามารถลางานได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ เพื่อให้หัวหน้าฝ่ายเป็นคนอนุมัติลานะครับ คราวนี้ออกจากระบบไปที่ พนักงานธรรมดาครับ พนักงานธรรมดาก็จะเห็นว่า หัวหน้าแผนกอนุมัติไปแล้วรอหัวหน้าฝ่ายอนุมัติ เห็นไหมครับ ก็ไปหัวหน้าฝ่ายครับ นี่หัวหน้าฝ่าย ก็จะมีการลาเป็นลำดับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ไปดูที่แอดมินนะครับ แอดมินก็จะเห็นนะครับการลาครับอะไรแบบนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับระบบลางานออนไลน์นะครับ